เขาล่อเปอร์นั่นเขาจังจักนั่น มันบ่แซ่บไอ้นันนี้น่ะ
อืม สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายฝนสาวผู้ไทยเมื่อนี้กะอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าเช่นเคยมื้อนี้เราก็สิมาตำมะตองทุกคน ป้าตำมะตองยามเพลงกินส้มนี่โอ้คักขนาด นี่มะตองเขากะ เบิ่งก่อนว่ามีมีผัก กระแยงหรือบ่ มีก็บ่ใส่ทุกคนตำมะตองอู้หน่วยใหญ่เลยนี่ ล้างก่อนแล้วก็สิมาจัก คน สวยมาก ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลองจักที่หมาเมื่อก่อนมันสิได้หลายปานใด ทุกคน ว้าว ซื้อเขานี่หกสามสิบผูกเขาขายอยู่ห้างนะทุกคน โอ้มีกระปูโอ้ย เสียดายที่นี่นะไปหาเห็ด ลืมเห็ดกับเห็ดอยู่กระปูแต่บ่ได้เอามาซ้ำ เสียดายมาก บ่บ่คิดว่าสิได้ตำมะตองเลย กินส้มสวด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  กระท้อนลูกใหญ่ๆเลยจ้า ไม่รู้ว่าถุงเท่าไหร่ทุกคนน่าจะสิบพันมั้ง สิบสามสิบห้าห้าพัน ประมาณนี้แหละ ให้ตาขี้หมูเป็นคนตามทุกคน คงจะเผ็ดน่าดู ลองชิมข้างในมันก่อนทุกคน อืม ก็ต้องหวาน อะไร จะเค็มหรือบ่นะทุกคน <coughs> ตัวที่สองจ้า
เขาลอกเปอร์นั่นเขาจึงจักนั่น มันบ่แซ่บไอ้ตัวนี้น่ะ
เอาเห็นทานตัวนี้ได้ เรากับบ่
แล้วแต่บ่ลอกก็บ่ลอกมันจะมาเพิ่มให้
ไม่ได้เห็นเขาเลาะนะ ไม่รู้อ่ะ ตามไปเลยบ่มีพักแล้วนะเอ้ย เห็นอยู่บ่ ผักสะแงะผักสะแงง ทำอะไร ทำอะไร รีโมทก็มีแต่ไม่ใส่
ใช่
ได้น่ะ
ใช้เป็นหยัง
เราเครื่องบลูทูธเราจะกดเราก็จะบ่ได้จะไปกด
เอากดนะเลย
เครื่องบลูทูธในในโทรแล้วก็เวลาเราจะกดเราจะบ่ได้เที่ยวยางไปกดแต่เปิดนะ ก็ปิดก่อนแล้วก็ลองเบิ่ง เมื่อคืนกลับมา
กูอยากบ่มามันนะ
อืม
บ่แม่ ต้องลองนะ
ไม่ เอาไว้กับบ่แม่
แม่งค่ะ
กินแล้วก็เจ็บก็พอแล้วบัดนี้ ปั่นออกมาที ปั่นเอามาหยิบเบิ่ง อืม อร่อย
ยำ
น้ำลายแตก อืม
ใช่ครับ นี่ นี่
แต่บ่มีพักงานไปเบิ่งไปย่างเลาะเบิ่งไป
เอามาไหนมานะ บ่มีดอนบ่มีดอก
ไปเลาะเบิ่งไปไปให้มา
บ่มีดอก
ทานข้าวข้างนอก
บ่มี
ไปเลาะเบิ่งมาบ่มี
อืมอันนี้หวานว่ะ
แม่น
มานี้หวานหวาน ไม่เดือนเดือนมันนะ
ยังไง
มันก็ให้บางนั้นเอาเบียร์ต่อมาผูก
มาขอเป็นอยู่บ่เนาะ
เพิ่มเอามาสมาตอง ให้กาวทุกอย่าง
อืมว้าว ใส่ปลาแดก
เอาแม็กเอาไปที่ เอาทำทีมแล้วก็เอาไปสร้างไว้มีดไว้เด้อ กดสิตกห้ามแม็กอีกแล้ว
ว้าวมันจะแซ่บนัวมากทุกคน
เดี๋ยวจะมีพักคะแนน
อืมมุมจะสิ
จะใส่ครบเลยมันพอดีเลย
โอ้ดูสีสัน อืม เป็นอะไร สี
สุดยอด
สีหน้าจริงจังมากเลยทุกคน คือจะแซ่บนะ
ครับ
มาเดินทำผู้ส้มนี่
วัตถุนี้ในโลกนี้
คิดคือสิคะ
กระปูแบบยังบ่ตายเนาะเป็นโตแล้วเนาะ
แต่แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า อืม สีสัน
แม่น อืม เสียดายแต่ค่ะผักขะแยง ถ้ามีผักขะแยงนี่สุดยอดเลย
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทุกคนในมันเลยนี่
ใจจำไม่ได้ป่ะ
บอแม่น
มามันกินกิน
อืม
คนนี้ยังกินจักรยาน
กินแล้วตาสวดเลย
มันก็
ต้องรู้กินจำไม่ได้เลย
ไม่ทุกคน จบไปแล้ว ได้แล้ว อ่าฮะ
เอาไปจิตอนไปได้พี่น้อง
ไม่เคยติดเลย อืม อืม ปลาโคตรโน่
คนอียังปลาดีๆมีกินไปกินปลาเดก
ปลาร้ามันเหนื่อยมันก็มันก็เหนื่อยมันก็พัก
อืม
อืมโคตรโน่เลยทุกคน อืม
มันทำงานนะมันอยู่ไฮ
อืมมันทำงานมันอยู่ให้เอามาใส่ท้องเราดีกว่า
ไม่ได้เลย
เอาบอกไหมนะ สุดยอด
บ่
นัวแถมก่อน
เตะจากบนนี้ก็แห้ง ยอดมันบ่
นี่ก็แซ่บละ
ห้าวบอกนั่นน่ะ
อืม
มันกุ้งมันก็ตำ
ตลาดมีบอก
นี่มันไงก็เนาะไม่บอก
อันใด อืมกินเพิ่ม แซ่บบ่แม่
คิดแต่ครั้งเดียวนั่นแมงวันเนี่ย มันบ่โมงกินไปทางนะ เห็นมึงลุงมันเป็นไปยังแล้วใช้ลงส่งมึงเพื่อน
นี่อือหือ
ทอดไปอีก
เดี๋ยวไทยแม็ก อืม เก่งตับทุกคน แซ่บเกิน ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรทุกคนเคยขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเด้อ แหมเพชร
ไทยหน้า
เออจะไปไหนนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ในทุกคนเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย